สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนหรือสรพจัดการประชุม HA National Forum ครั้งที่ 25 ภายใต้แนวคิดชวนชาวสาธารณสุข ร่วมสร้างวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัย เพื่อความยั่งยืนของระบบสุขภาพในอนาคต พร้อมมอบประกาศนียบัตรการรับรองคุณภาพให้แก่สถานพยาบาล โดยนายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีเปิดการประชุมวิชาการประจำปี HA National Forum ครั้งที่ 25 ของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนหรือสรพ พร้อมมอบประกาศนียบัตรการรับรองคุณภาพ ให้แก่สถานพยาบาล 446 แห่ง พร้อมด้วยแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศ ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนหรือสรพ ปัจจุบันระบบสาธารณสุขทั่วโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งการเพิ่มขึ้นของประชากร ความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่ทำให้คนมีอายุยืนยาวขึ้น จนเข้าสู่ภาวะสังคมสูงอายุ การเพิ่มจำนวนของผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ปัญหาการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกและสิ่งแวดล้อม รวมถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งทั้งหมดส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ระบบบริการสุขภาพ และการให้บริการของบุคลากรสาธารณสุข ผู้ให้บริการ ผู้ป่วยและประชาชน รวมถึงองค์กรที่ขับเคลื่อนงานในระบบสุขภาพ จึงต้องผนึกพลังกัน เพื่อสร้างวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัย เพื่อความยั่งยืนของระบบสุขภาพในอนาคต
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ 446 สถานพยาบาลที่ได้รับรางวัล HA ผมถือว่าเป็นรางวัลมาตรฐาน เพราะว่าเป็นมาตรฐานสากล องค์กรต่างประเทศก็ให้การยอมรับด้วย ทั้ง 446 สถานพยาบาลเขาก็พยายามพัฒนาคุณภาพมาเรื่อยๆ ผลสุดท้ายก็คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนรับการบริการที่มีคุณภาพและก็ปลอดภัยครับ ซึ่งวันนี้ผมดูแล้วมีแต่ผู้รู้ผู้มีประสบการณ์จำนวนมาก ก็น่าจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เอาประสบการณ์ก็มารวมพลังกันสร้างมาตรฐานสร้างคุณภาพ และสุดท้ายก็คือความปลอดภัยที่มีต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
มาตรฐานระบบสุขภาพระดับอำเภอ มาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุข และมาตรฐานสถานพยาบาลปฐมภูมิ ซึ่งจะเป็นหลักประกันให้กับประชาชน และผู้รับบริการได้มั่นใจว่าจะได้รับบริการสุขภาพที่ดี มีคุณภาพและความปลอดภัย ด้านแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศ ผู้อำนวยการสรพกล่าวว่า
วันนี้เป็นการประชุมวิชาการประจำปีค่ะ ซึ่งจัดต่อเนื่องมา 25 ปีแล้วค่ะ ในแต่ละปีเราก็จะมีโรงพยาบาลนะคะที่ผ่านการรับรองเพิ่มมากขึ้นเป็นปริมาณทุกปีก็สะท้อนการพัฒนาคุณภาพที่เกิดขึ้นโดยโรงพยาบาล ปีนี้จัดเป็นปีที่ 25 นอกจากการแสดงความยินดีแล้วนะคะ ก็จะเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ของคนทำงานหน้างานค่ะ ก็จะเอาประสบการณ์ที่พัฒนาคุณภาพในโรงพยาบาลมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่เราจะเชิญมาจากหลากหลายวงการนะคะ เพื่อเป็นการเสริมพลังให้กับคนทำงานมีพลังกลับไปทำงานต่อ ทุกๆ ปีเราจะมีธีมสำคัญเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมอะค่ะได้มีเขาเรียกว่าพลังสำหรับกลับไปขับเคลื่อนนะคะ งานแล้วก็เอาไปดำเนินการชี้นำในโรงพยาบาลของตัวเองได้ ปีนี้ก็ธีมว่า Building Quality and Safety Culture for the Future Sustainability จริงๆ เป็นธีมต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ถ้าเราอยากจะทำแล้วเราเห็นว่าคุณภาพและความปลอดภัยเป็นเรื่องดี ก็อยากจะให้ทุกคนทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความสมัครใจ เมื่อใดที่เราทำเป็นพฤติกรรมปกติมันคือวัฒนธรรม และเมื่อใดที่ผู้คนในสาธารณสุขอะค่ะ มีวัฒนธรรมคือทำเรื่องนี้เป็นประจำเป็นปกติ นั่นถึงจะนำมาซึ่งความยั่งยืน จริง ๆ HA คือ Hospital Accreditation เป็นกลไกสากลสำหรับการพัฒนาโรงพยาบาล พัฒนาสถานพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะที่มีการใช้กัน กลไกในลักษณะนี้ค่ะ จริงๆแล้วคือการให้โรงพยาบาลนะคะ ฝึกในการประเมินตนเอง เพื่อวิเคราะห์ตัวเองค่ะว่าตัวเองมีโอกาสพัฒนาอะไร แล้วก็พัฒนาให้ตรงกับมาตรฐานนะคะ ที่องค์กรหน่วยงานที่ทำในเรื่องของ Hospital Accreditation กำหนด ซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานที่เขาเรียกว่า Third Party อะค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ External Evaluation Organization ก็คือองค์กรภายนอกกำหนดมาตรฐาน แล้วที่สำคัญก็คือว่าการทำ Hospital Accreditation หมายความว่าเขาสามารถทำแล้วทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันสะท้อนตามมาตรฐาน แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นการรับรองคุณภาพที่เรียกว่า Hospital Accreditation เป็นกลไกสากล แล้วก็มาตรฐานเนี่ยจะสอดคล้องกับองค์กรที่รับรองเรื่องต่างๆ เหล่านี้ ตัวอย่างก็มีหลายอย่างค่ะที่ทำเรื่อง Hospital Accreditation ต่างประเทศก็คือ JCI นะคะ องค์กรทุกประเทศก็จะมีในลักษณะขององค์กรที่เรียกว่า External Evaluation Organization ก็จริงๆ เมื่อใดก็ตามที่สถานพยาบาลนะคะ หรือผู้ให้บริการพัฒนาระบบนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะ จริงๆ เวลาที่เราทำเรื่องของคุณภาพอะค่ะ เราจะดูความต้องการของประชาชนเป็น 2 ด้าน ด้านหนึ่งก็คือสนองความต้องการในสิ่งที่ประชาชนต้องการ เขาใช้หลักที่เรียกว่าผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง อีกด้านหนึ่งก็คือความต้องการที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเป็น health need อันนี้เป็นเรื่องทางวิชาชีพก็คือได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ ดังนั้นถ้าสามารถพัฒนาคุณภาพตอบโจทย์ทั้งความต้องการของประชาชนในเรื่องของผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง เช่น ผู้ป่วยเองต้องการความรวดเร็วความอะไรหลากหลายอย่างเนี่ย balance กับในเรื่องของความต้องการด้านเจ็บป่วยตามมาตรฐานวิชาชีพ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่จะได้รับบริการที่ดี มีคุณภาพและปลอดภัย จริง ๆ แล้วในกระบวนการ Hospital Accreditation ของประเทศไทย เรามีเป้าหมายความปลอดภัยอยู่ 3 เรื่อง เป้าหมายแรกก็คือเพื่อคนไข้ปลอดภัยก็คือ patient safety ซึ่งเป็นประเด็นที่ global หรือทั่วโลกเขาขับเคลื่อน แต่พอประเทศไทยอะค่ะจริงๆ ก็ต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์โสพลที่บอกว่าเราน่าจะมีในเรื่องของดูแลบุคลากรด้วย ก็เลยมีการกำหนดเป้าหมายความปลอดภัยที่ท่านรัฐมนตรีในช่วงนั้นคืออาจารย์ปิยะสกลประกาศก็คือเรื่องของ personnel safety ก็คือบุคลากรปลอดภัย แต่เพื่อที่จะให้กลไกเหล่านี้อยู่อย่างยืนยาว ก็มีดำริว่าน่าจะบูรณาการเข้าไปในมาตรฐานของการรับรองคุณภาพ ดังนั้นก็จะเน้นทั้งผู้ป่วยปลอดภัย แล้วก็บุคลากรปลอดภัย แล้วก็พอช่วงหลังสถานการณ์โควิด เราก็พบว่าจริง ๆ แล้วเพียงแค่ 2 ส่วนนี้อาจจะไม่ใช่ ก็เลยมีการประกาศแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าน่าจะแตะที่ people หรือประชาชนปลอดภัยด้วย ก็แตะกับทีมงานปีนี้นะคะ ว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยเวลาที่เราออกแบบระบบบริการเนี่ยนอกจากเราจะดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลละ เราต้องออกแบบระบบบริการคำนึงถึงคนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิ่งของอะไรต่างๆ ที่คำนึงถึงความยั่งยืน เพราะนั่นจะส่งผลกระทบให้ประชาชนที่เขาอยู่ดีๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ปลอดภัยได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งค่ะ